สบายดี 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 พี่น้องปองปายเอ๋ย ข้อยสิมาผัด ผัดหมูเปลี่ยนเมนูก่อนมื้อนี้ค่ะ ผัดหมูใส่ดอก ดอกหอม นี่ข้อยก็เจียว อั่น เจียว เจียว เจียวน้ำมันหมูไว้ก่อน ตักออกนะ มันหลายโพด เปลี่ยนเมนูก่อนมื้อนี้พี่น้อง เอาออกหลายโพด ซั่วออก เอาหอมลงไปคั่ว มาเด้อ มาเด้อ ฮัลโหล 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 my friend thank you thank you คั่วหัวผักบั่วผักแคมให้มันหอมซะก่อนเนาะ เราจั่งเอาหมูลงไปใส่ ข้อยสิเป็นคือบ้านคือเมืองอยู่บ่ เนื้อหมูเดะบัดนี้เดะบัดนี้ เติมพลังด้วยเนื้อหมู กินผักกินหญ้าหลายวันแหละ มื้อนี้มาเติมพลังด้วยเนื้อหมูก่อน หอมหอมตีดังถ้วยๆเลย คั่วไปให้มันหอม ให้มันเหลืองอ้อยฮ้อยแล้วเราจั่งเอาเนื้อหมูลงไปใส่ เปลี่ยนเมนูเดะมื้อนี้เดะ บ่กินผักเดะมื้อนี้เดะ แต่ว่ากินดอกหอมแทน นี่ หอมตีดังถ้วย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  ราดหน้าข้าวสวยเบิ่ง เอามันนั่นน่ะแซ่บๆนัวๆเบิ่ง ฮัลโหล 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 my friend เจร้านดวงใจ thank you thank you thank you so much I love you พอประมาณ เนื้อหมู บดเรียบร้อย เนื้อหมูบดเรียบร้อยเลย เอาลงไปใส่ เนื้อหมูนะจ๊ะ บดเรียบร้อย ราดหน้าข้าวสวยคักๆเบิ่งมื้อนี้หั้นน่ะ ก็สี่ล้านดวงตา thank you เติมด้วยน้ำราดลงไปนิดหน่อย เติมด้วย มะขามเปียก นะ ให้มีรสส้มในนิดนิด อ่ะบ่ใส่เบิดมะขามนี่ส้มส้มมะขามนะ ใส่นิดหน่อย สามสิบสี่ล้านดวงตา thank you คั่ว สไตล์แม่อาด บอกว่า แซ่บเวอร์แซ่บเวอร์ ตามด้วยเกลือ เกลือป่น เพื่อรสชาติ ซีอิ๊วขาว ซอส ฝาเขียว นะ นี่ นี่ว้ายหอมหอม หอมตีดังสวยๆเลย โอ้ย เอาเตาออกก่อน มันบ่ฮ้อน อืม เปลี่ยนเตา เปลี่ยนเตา ต้องทานสุดสุด จวดเลยบาดนี่นี่ นี่ ว้ายว้ายว้าย สุดยอด ตามด้วยดอกกะหล่ำ ลงไป ผัดให้ดอกกะหล่ำสุก เพราะว่าดอกกะหล่ำนี่มันนานสุกนะพี่น้องนะ มันแข็งนะ อืม ว้าย บ่แซ่บให้ฮู้ไปเลย เติมน้ำอีกนิดหน่อย อ่ะ เพราะว่าจะกินกับข้าวสวย ส่งใส่น้ำนะ นี่ เป็นจั่งใดบาดนี่ อ่ะ ตอมลง ตอมลง สุมลง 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 ตอมลง อ่ะ อ่ะ นี่นะ เป็นจั่งใดบาดนี่ เป็นตาแซ่บอยู่บ่บาดนี่ ฮะ อ่ะ หมูเอาบดเอา ข่อยบดเอาเด้อหมูเด้อ ข่อยบ่ได้ซอยเป็นตอน ข่อยบดเอาเลย นี่ นี่ ว้าย สุดยอด สุดยอด ฮัลโหล ฮัลโหล สามสิบแปดล้านดวงตา thank you thank you นะ เตรียมถ้วยมาแบ่งก่อนเด้อ เอาถ้วยเอาหยังมาแบ่งก่อน แซ่บๆโน่ๆเลยแล้วอันนี้ เป็นจั่งใด เป็นตาแซ่บอยู่บ่บาดนี่ นี่ ดอกกะหล่ำขาวว้ายก็ของแซ่บแหล้วเนาะ อืม นะ เดี๋ยวให้ดอกกะหล่ำสุกซะก่อนจึงเอาดอกหอมบั่วลงไป ดอกหอมบั่วตามลงไป ซิมเบิ่งก่อนเด้อ ซิมเบิ่งรสชาติมันก่อน อืม อืม อำลำเลย ตามด้วยน้ำตาลทรายแดง เฮ็ดกินสุดนี้ข่อยอั่นข่อยปลอดแม่ใหญ่ชูรสเด้อพี่น้องเด้อข่อยบ่ใส่แม่ใหญ่ชูรสเลย <laughs> เอ๊ะ ซอสหอย ซอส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 อ่ะ ตามลงไป จวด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 อ่ะพอ ซื้อมาแต่โดนนั่นแหละอันซอสนี่ก็บ่ได้สู้กิน นี่ นี่ เฮ้ย เป็นจั่งใดน้อบาดนี้ ซิมเบิ่งดอกกะหล่ำก่อนเด้อ สุกหรือบ่ ซิมเบิ่งดอกกะหล่ำก่อน ดอกกะหล่ำสวยๆงามๆเลยพี่น้อง นี่ มันสุกหรือบ่นี่ซิมเบิ่งก่อน อืม กลมกล่อมขนาดเลยบาดนี้ เอาน้ำตาลลงไปใส่ ว้าย เวอร์เลยบาด นี่ นี่ ตามด้วย ดอกหอม นี่ ขอหอมแหน่ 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 นี่ เป็นจั่งใดบาดนี้ ขอหอมด้วย ขอหอมด้วย นี่ ปื๊ย สุดยอด เนื้อหมูนี่ไปบดเอาเข้ากันอำลำขนาดเลย คั่วใส่ดอกหอม อืม มันคือเป็นตาแซ่บแท้น้อบาดนี้ นี่ เดี๋ยวดอกหอมสุก เดี๋ยวเดี๋ยว รอแป๊บ บ่กินแม่ใหญ่ชูรสได้มื้อนี้ได้พี่น้องเอ้ย หลีกเลี่ยงแม่ใหญ่ชูรสมื้อนี้หั้นนะ เดี๋ยวเดี๋ยวดอกหอม เดี๋ยวเดี๋ยว แล้วยามนี้ข้อยก็ไปตักเอาข้าวมาไว้ก่อน <laughs> สามสิบสามล้านดวงตา thank you บ่เอาหลายข้าวนี่ นี่ ส่ำนี้พอข้าวเนาะ เอาราดหน้า ผัดหมูเลย นะ เป็นจั่งใดบัดนี้ เป็นตาแซ่บแล้วบ่บาดนี้ ฮะ ป๊า สุดยอด ว้าว เติมด้วยผักตังสายเนาะ อันนี้ผักตังสายตามลงไป นะ ตามลง มะเขือเทศ มะเขือเทศ มะเขือเขือ ตามลงไป นี่ นี่ แม่เจ้า แม่เจ้า ความแซ่บความโน่ ปื๊ย สุดยอด อันนี้เอิ้นว่า ขั่วหมูใส่ดอกหอม ดอกกะหล่ำ นี่ ดอกหอมกับดอกกะหล่ำ ปื๊ย ข้อยสิกินตาจืดตาจืดเลยแหละมื้อนี้ค่ะ ตาจืดตาจืดเลยแหละแล้วข้อยกินมื้อนี้ค่ะ ป๊า บ่ได้กินเนื้อโดนแล้วเติบแล้ว กินผักกินหญ้าไป กินปูกินปลาไป เติมพลังก่อนมื้อนี้ นี่ ซิมได้บัดนี้ ซิมครั้งสุดท้าย มันสิแซ่บสิโนส่ำใด ดอกหอมนี่สุกแล้วบ่ อืม หวานดอกหอม เอาข้าวลงมาใส่นี่เป็นข้าวผัดเสยแล้วเนี่ย หวานดอกหอมพี่น้องเอ้ย ซิมอีกก่อน ก็อยากจางหน่อยหนึ่ง อืม พอพอเค็มแล้ว อืม สุดยอด แซ่บเวอร์ มาเด้อ มาเด้อ พี่น้องป้องปายเอามากินนำข่อยเด้อ มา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  ขอบคุณหลายๆเด้อ สีไล่สีไล่ นี่ ดอกหอมพี่น้อง สีสันเป็นตาแซ่บตานัวยังบอกเขียวอมสุ่มเลย ปื้ย โพดโพมโม่หมักแตง มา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  มากินนำกันพี่น้องป้องปาย กินข้าวกินข้าวมาเด้อมาเด้อ อุ่มสุ่มเลยเขียวอุ่มสุ่มเลยเนี่ย แบ่งแบ่งนี่ผ้าขาวข่อยมีเรียบร้อยแล้ว ตักลงไป ตักลงไป ขั่วหมูใส่ดอกหอมดอกกะหล่ำ เอ้ย เติมพลังงาน นี่ เป็นจั่งใด สีสัน เป็นตาแซ่บนำข่อยอยู่บ่นี้ นี่ นี่ เฮ้ย ตายละ ตายละ มันคือมาแซ่บแท้น้อบาดนี้ มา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 พี่น้องป้องปายมากินนำกัน มามามา ห้าสิบสามล้านดวงตา thank you thank you thank you so much I love you I love you มามานี่ อาหารเช้าข่อยวันนี้ ง่าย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  ง่ายง่ายๆสไตล์แม่อาดนี่ นี่ นี่ ขั่วหมูขั่วหมู ขั่วหมูใส่ดอกหอม มาเด้อ มาเด้อ มามามา เอาหน้ามาคนสวยคือเก่า คนสวยมาแล้ว คนสวยมาแล้ว มาเด้อพี่น้องปองปายเอ้ยมาเด้อมาเด้อมากินนำกันเด้อแซ่บๆนัวๆนั่งก่อน ที่เก่าที่เดิม มาเด้อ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 กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องแซ่บๆนัวๆนำข่อย ขั่วหมูใส่ดอกหอมมานี่ดอกกะหล่ำพร้อม นี่ โอ้ยตายละ เอาราดข้าวเลย ราดข้าวสวยแบบนี้เลย หมากเครือๆหมากเดียวนี่แหละ มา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  เข้ากันร้อนๆเลยเฮาก็หุงแล้ว อืม สุดยอด ข้าวก็ร้อน ขั่วนี่ก็ร้อน มีแต่แนวร้อนๆ อืม มามากินนำกัน ข้อยก็เป็นนำเขาอยู่เด้อขั่วหมูก็ได้ ขั่วหมูใส่ดอกหอมข้อยก็เป็นนำเขาอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยมันมันได้กินล้าๆนี่เฮ็ดเป็นพร้อม มามามา นี่แซ่บๆนัวๆเลย ร้อนๆ ข้าวก็ร้อน มีแต่แนวร้อนๆ อืม อื้อฮือ สุดยอด บ่ได้คลิปลงพี่น้องเอ้ยมื้อนี้บ่ได้คลิปลง เอาคลิปไลฟ์สดเนาะ อืม ราดเข้าไป โอ้แมงวันนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ กลมกล่อมเลย ด้วยมะขามเปียก อืม ครับ อืม ข้อยกินข้าวมื้อละเทื่อพี่น้องเอ้ย กินส่ำนี้แล้วก็แล้วเลย ตอนแลงก็บ่ได้กิน ตอนเช้าก็บ่ได้กิน กินส่ำนี้แล้วเลย สิบสองโมงเป็นเขต กินข้าวแล้วเบิดมื้อเลยแซ่บๆนัวๆ ฮัลโหล ฮัลโหล โอเค thank you โพดซะ ยามนี่ยามดอกหอมพี่น้อง ดอกหอมกำลังดอก ยามนี่ กินให้มันถึงมื้อถึงยามมันซะ ข้าวก็ร้อน คั่วก็ร้อน สุดยอด สุดยอดเลยแซ่บ แซ่บเวอร์โอ้ย มาเด้อ มา พี่น้องมากินนำกัน ไกลไปไกลมามากินข้าวนำกันก่อนพี่น้อง มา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  สุดยอดแซ่บ สุดยอด มีพลังขึ้นมาน้อยหนึ่ง มะขามเปียก ใส่เบิดทั้งในมันเลย เปื้อย สุดยอดเลย เฮ็ดกินมื้อนี้อั่นปอดแม่ใหญ่สุรสพี่น้อง เสียงไก่ อืม ดอกหอมเนี่ยหวาน กรอบ แมงวันนี่วะ เดี๋ยวเถอะแมงวันเดี๋ยวเถอะ มาเด้อมาเด้อมากินนำกันพี่น้อง เปลี่ยนรสชาตินะมื้อนี้นะ อืมไก่ ฮะฮะฮะ ฮะ ฮะฮะ ฮ้อนฮ้อน เหงื่อย่อยแล้ว มื้อนี้บ่หนาว หนาวแต่เช้าคุณสวยมาแล้วฮ้อน คือสิเริ่มฮ้อนแล้วบาดนี้ อืม คือสิเริ่มฮ้อนแล้ว มื้อนี้ฮ้อนแล้ว ไผบ่ได้อาบน้ำหลายมื้อก็อาบซะเด้อพี่น้องเอ้ย อืม สุดยอด บอกว่าจั่งซี้เลย ดอกหอมดอกกะหล่ำ มาคั่วใส่หมูแล้วมันเข้ากันคักแน่กับข้าวสวยๆ อ่อนๆนุ่มๆขาวๆ ถ้วยเหลื่อมเลย ข้าวสวดจานละข้าว อืม ข้าวเบิดถ้วยหมดเลยเกลี้ยงเลยเหลื่อมเลย แต่ว่าขั่วหมูนี่ยังอยู่ ขั่วหมูนี่ยังอยู่ ยังเต็มถ้วยอยู่เนี่ย อืม ดอกดอกกะหล่ำเนี่ย ข้อยปาดเป็นตอนน้อยๆเลยข้อยไปแช่น้ำเกลือเนาะปาดเป็นตอนน้อยๆไปแช่น้ำเกลือ เพราะว่าล้างสารพิษในดอกกะหล่ำเนาะ คนที่ปลูกกะหล่ำนี่เขาจะใส่สารพิษหลายนะสารเคมีหลายเนาะ ข้อยปาดก็คิดอยากนะ ข้อยปาดเป็นตอนน้อยๆไปแช่น้ำเกลือ แล้วยังมาคั่วใส่ ส่วนเนื้อหมูนี่ข้อยไปบดเนาะบดเป็นตอนน้อยๆแบบนี้แหละมาคั่วใส่เลย แซ่บสุดยอดเลย อิ่มบัดนี้ทำงานได้บัด ทำงานได้สุดยอดยกโป้ โอเคโอเคบ๊ายบาย ทำงานบัดทำงานทำงานพี่น้อง